ตอนนี้กำลังขัดบังไฟ สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุขทุกคนเนาะ
บังไฟ หานอกให้มาลงทะเบียนนำอนุกรรมการ
เดี๋ยวคนห้องไงได้ของข่อย ของเจ้าที่สี่ของป้าลุงบุญที่สาม
มาพี่น้องมา
มาแล้วมาแล้ว
บังไฟขานอกมาลงนำอนุกรรมการปัจจุบัน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ โทรศัพท์กับสิเบิดค่ามือแหละนี่ กินยังเฮ้ย ยกอยู่ กินแน่ เปิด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 
บังไฟขานอกมาลงทะเบียนสวรรค์ มาลงทะเบียน
ตอนนี้ก็รอคัดบังไฟอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
ก่อนจะได้ขึ้นหาง ถ้าลงทะเบียนแล้วขึ้นหางได้
จะให้แล้วละเบ้ย <coughs> เด้นี่ สีแดงว่า เห็นแล้วนี่
ถ้าคัดแล้วบังไฟที่ว่าลงทะเบียน
แล้วละบ่แล้วละบ่ ไป
แม่นขึ้นหางได้ทางอนุกรรมการเขาพร้อมแล้วไป
ไป โย่ โย่เฮ้ยจับให้นะ
บังไฟผู้ที่ว่ามีได้คือ
จับให้นะเฮ้ย แล้ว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 จับให้นะ
จับอย่างเดียวไม่ได้เห็นอย่างเนาะ
แล้วบ่
จับใส่เจ้าอย่างเดียวเนาะ
จับอย่างเดียวไปไปเฮ้ย
เฮ้ยไปเฮ้ย ไปยวกใส่แล้วนึกว่าน่ะ ถ้าคอยจะไปยวกแม่จะจับไป ไปคอยจะไปยวกแล้วไปจับไป ไปยวกแล้ว มายวกผู้เดียวไว้ค่ะ
บังไฟที่บ่มีรายชื่อ แล้วแล้วบ่อนุกรรมการเนาะ
เฮ้ยพอจูดได้มันไหม เฮ้ยพอจูดได้ไปใกล้เลย แม่นั่งก่อน
บังไฟที่บ่มีรายชื่อทั้งอนุกรรมการเฮาแล้วแล้วบ่
ถอยถอย ถอยหลัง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 ก่อนเถอะ เฮ้ยของพี่พอแล้วแล้วบ่แล้วแล้ว
แล้ว
แล้วตัวไปบอกคนรอดให้เพิ่นจูดรอด
ไปบอกอยู่นี่บ่
พ่อพุ่นก็ได้ไปบอกเพิ่นก่อน
บอกว่าของข่อยคนที่สอง
ว่าข่อยแล้วแล้ว
คนที่สอง
เออ เอาให้ยกขาเลย ยกขาเนี่ย
ยังเขาคือเอาไปคุณบ่
ทางใดเนาะทางอนุกรรมการที่ว่าคัดบังไฟเฮานี่ ยังบ่ทันแล้วจักบังบ่ เพราะว่าบังไฟที่ว่ามาลงทะเบียนนี่ก็หลายเด้อ ญาติบ้านคำนะพี่น้องเนาะ บั้งไฟที่ว่ามีรายชื่อขึ้นไป ไปหาทั้งอนุกรรมการ บั้งไฟผู้ที่ว่ามีรายชื่อผู้ใดคัดแล้วไปหาทั้งอนุกรรมการคนเด้อ เข้าไปเรื่อยๆพี่น้องเข้าไปเรื่อยๆตามระดับ เฮียเตียงทองแล้วไป เจ้พรแล้วไป ของเจ้ทองพี่น้องต่อไป ทองเข้าไป ผู้ที่สอง
สาวทองพรขึ้นไปได้บ่
ผู้ที่สาม มาดี ไปตามได้ซื้อพี่น้องไปตามได้ซื้อ ผู้ที่สี่สาวบุญ
อ่ะจูดก้อนรอดเฮาน่ะบ่มีปัญหา
ไหนบ้าน
ไอ้ที่จูดอะก็บ่ได้มีปัญหาหรอก
แล้วก็ต้องไปผู้ที่ห้าเจ้มาแล้วว่าเข้าไปตาม
อ่านก็แม่นเพิ่นสิจูดเขาสิจูดให้
ไปก่อนมันระเบิดนะ หนีก่อนยังไม่อยากตายนะ
ไฟตัวใดที่ว่าคัดแล้วไปหาทั้งอนุกรรมการห่างเวที
ไกลๆนะจักหน่อยเนาะ
ไปหาอนุกรรมการทั้งห่างเวทีพี่น้อง
ได้ผัวรอบสองก่อนจะตาย
ผู้ใดคัดแล้วไปเลยผู้ใดคัดแล้วเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเขาบ่จูดให้ เขาบ่จูดได้เขาบ่จูด
แล้วก็ผู้ที่เจ็ด
เข้าไปแล้วเขาบ่จูดให้
เจ้บุญตาเฮียพรชัยอยู่ใสคัดแล้วหรือบ่ คัดแล้วเข้าไปหาอนุกรรมการห่างเวที คัดแล้วไปเลยคัดแล้วไปเลย
เขาบ่จูดให้ เขาบ่จูดได้เขาแข่งก่อน อันนี้ไม่ได้แข่งกับเขา
แล้วก็ผู้ที่เก้า
ตกใจเด้
เฮียเสียงน้อย เข้าไปเลยพี่น้องเข้าไปเลยผู้ที่ว่ามีไล่เสือ
เข้าไปแล้วคนมาจูดให้
ผู้ที่10สับปะเรนเตือง สับปะเรนเตืองคัดแล้วนะบ่เข้าไปหาทั้งอนุกรรมการห่างเวที เสียดายบ่มีขี้ตมเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นบ่ขึ้นกระชะใช่คือเก่าบ่ ขึ้นกระลงบ่ขึ้นกระลง เสียดายแต่บ่มีขี้ตม คันอาจารย์พรครับแหล่แม่นเอาน้ำเบียร์มาลาดโลด
มันบ่ลงมาหาเฮาหรอกมันไปทางใหม่ ลงมาดอกมันไป
เจ้า
พวกนั่นสุดไป
แล้วไปพี่น้องแล้วไป11 ท้าววัน12ท้าวสันเข้าไปพี่น้องผู้ใดแล้วเข้าไป13นางพาน14เจสุขเฮียบัวเข้าไปพี่น้องเข้าไปหา ผู้ที่15ท้าวบัวพาพิสัยเข้าไปหา อนุกรรมการห่างเลย ที่เพิ่นพี่น้อง จวดเลยจวดเลยอนุกรรมการห่างเวทีเขาจวดเลย ผู้ที่17ท้าวถาวร ให้ไปทั้งอนุกรรมการเพิ่นคัดบังไฟเรียบร้อย ถ้าคัดแล้วไปห่างเลย บักที่18นี่น้ำหลังพี่น้องเราคัดน้ำหลังอยู่แล้ว คัดท้ายอยู่แล้ว แล้วก็บังไฟที่ว่าทั้งขานอกเลยก็แจ้งทั้งอนุกรรมการหน้าเวทีทั้งมหาชัยสกัน มาทางนี้พี่น้องมาทางนี้มาหาทั้งโคศกมาแจ้งสกอนพี่น้องได้ลงทะเบียนเรียบร้อย จังสิได้จูดได้ ผู้ที่หนึ่งเฮียเตียงทองมาไป มาแล้วไปหาอนุกรรมการคัดสกอน คัดและถือไปเองได้เฮียเด้อ จะได้หู้ว่าขึ้นหรือบ่ขึ้น ไปหาอนุกรรมการ ผู้ที่ว่ามีได้ซื้อ เจ้าของบังไฟยางไปหาอนุกรรมการ และก็ไปหาทั้ง ทีมงานช่างอยู่ห่างบังไฟด่วน บังไฟทีมงานช่าง ผู้ใดที่ว่าได้มาบูชาได้เป็นขึ้นแท้แน่นอนนะพี่น้องเนาะ
เพลงวะ
โบขึ้นแต่บังไฟที่ว่ายังบ่ทันได้จูด ถ้าบังไฟบ่ขึ้นแล้วแต่โชควาสนาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ แต่ว่าบ่ถึงมานี่ขึ้นแน่นอน จังไดน้องบังไฟที่ว่ามีไล่ซื้อ บังไฟที่ว่ามีไล่ซื้อไปลง หาทั้งอนุกรรมการ ทั้งด้านลุมสะก่อนให้เพิ่นคัดแล้วเรียบร้อย จังได้ไปหานายสร้างอยู่ทั้งด้านหางบั้งไฟอีกเทื่อนึง อันปีหน้าในเสียสามหาง บังไฟเจ๊ทองมาหาทั้งอนุกรรมการเพิ่นคัดแล้วบ่
เจ๊ทอง
คัดแล้วเข้าไปหาเลยเข้าขึ้นหางเลยขึ้นหางเลย บังไฟเฮียติดทองเด้อ คัดแล้วนะบ่ หนึ่งเฮียเตียงทอง
ไปเลยไปเลยไปเลย
สองเจ้ทอง
บ่ได้บ้าน วันนี้มาผลประกาศนะพี่น้อง ประกาศในยังฉัน เจ้าสิจูอยู่ไสนี่ เอาก็โจอยู่นี่แล้วนี่ บ่แล้วเพิ่นสิใช้ไผ เอาก็จ้างเขาแล้วนี่เขาเฮ็ดให้ อยู่ที่นี่บ่ โอ้เขาให้โจแทนที่ทางหัวเขาแล้ว
ไปตามได้ซื้อ
ไปจุดบั้งไฟ ทีนี้ตายบั้งไฟ
ตู้ใหญ่เพิ่น เนาะ ที่ลูกค้าว่าอยู่นี่ แม่นคัดแล้วแม่นให้ไปหา อนุกรรมการสร้าง เวทีเพิ่นนะพี่น้องนะ ผู้ที่เก้าเสียงน้อยแล้วไป เสียงน้อยแล้วไปหา ผู้ใดคัดแล้วไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดคัดแล้วไปเลย ผู้ที่10สามเณรตึง สามเณรตึงอยู่ใส่ ถ้าคัดแล้วไปเลยพี่น้องถ้าคัดแล้วไปเลย เข้าไปเลยพี่น้องเข้าไปเลยผู้ที่ว่าไม่ได้ซื้อเข้าไปเลย ผู้ที่11 ท้าววัน
เอ้า
แล้วเข้าไปพี่น้องคัดแล้วเข้าไป
ยังไม่ขึ้นอยู่
ผู้ใดคัดแล้วเข้าไปโลด บังไฟอนุกรรมการ บังไฟที่บูชาจากวัดเพิ่นเข้าไปโลดพี่น้องเข้าไปโลด บังไฟขานอก บ่เฝ้าเข้าไปได้พี่น้องเด้อบังไฟขานอกบ่เฝ้าเข้าไป
ประกาศ
เข้าไปตัวที่มีได้ซื้อ
ปากบ้า
ที่ของชาววัน
แจกเงินแจกเงิน
ผู้ที่ 13 วัน พี่น้องเข้าไป ผู้ที่14เจสุกเฮียบัวเข้ามา เจสุกเฮียบัวเข้าไป เข้าไปหาอนุกรรมการ ไอ้เพิ่นจูดให้เลย ผู้ที่16น้องปูนา ผู้ที่17เท้าถาวร คัดแล้วเข้าไปหาอนุกรรมการเลย
เออ เจ้าของก็เป็นย่านติ
ผู้ใดมีได้ซื้อเข้าไปพี่น้องผู้ใดมีได้ซื้อเข้าไป
แอน
เอาพี่น้องเข้าไปพี่น้อง บังไฟผู้ใดเนาะ ที่กำลังสิโจทย์บังไฟผู้ใด เจ้าของบังไฟ เอาขึ้นแล้ว ทองมา บังไฟเจ้าทองมา ขึ้นหาไอ้บังไฟเจ้าทองเด้อ
บ้านก็นั่งอยู่หันเนาะอู้ เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนแมน บ้านเป็นคนจุดเองไหน วาง วาง โอ้ย
บ่ สิเก็บเฮ็ดหยัง เงินบ่ได้เอาไป 3 มื้อบ่ได้ ข่อยสิลงมานะ ข้อยบอกว่ารีบๆ โลด ไปหาเทวดาโลด บ่ต้องลงมา
ฮะ บัวนี่ นี่ของน้องชายเลยนี่ น้องชาย เอาบัวพา งาม งาม
เข้าไป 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 เข้าไปกินดิ เข้าไปกินดิ ว่ากิน
บัวพา บัวพา
สี่คนหินเดียวกันไปมิดที่นี่
ฮะ
สี่คนมิดที่นี่
สูงอยู่ดิ วาสนาสูง คน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ยาวแหละ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปละสบายดีและสวัสดีเด้อบัดทุกคน